ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ธรรมนูญ
ครับ
สวัสดีค่ะช่องเจ้หมวยเบิกบานนะคะวันนี้มาเบิกบานที่ศูนย์พระบารมีสมเด็จของอาจารย์ธรรมนูญนะคะ วันนี้ก็ มาแล้วนะคะ FC ที่ถามหาอาจารย์ธรรมนูญนะคะ
ครับ
ทักทาย FC ค่ะ
สวัสดีครับ ท่านสมาชิก และ FC ตลอดทั้งท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับ ผมบารมีพระสมเด็จ ธรรมนูญนะครับ ศูนย์อยู่ที่กม.ที่ 5 ตลาดนัดเครื่องบิน ตำบลวังตาปูอำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม วันนี้ผมจะมานำเสนอ พระ สมเด็จ หลวงพ่อเงิน วัดดอนยายหอม นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ท่านเกิดเมื่อปีพ.ศ. 2433 มรณภาพ 2520 นะครับ เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกของท่านนะครับ ในช่วงสงครามอินโดจีน พุทธคุณจากประสบการณ์เป็นที่ประจักษ์ ให้คน เห็นนะครับท่านเป็นพระนักปฏิบัติ นะครับแล้วก็นักพัฒนา เทพเจ้าแห่งดอนยายหอม คงกระพันชาตรีเมตตามหานิยม แคล้วคลาดนี้ เป็นที่ประจักษ์กันนะครับ เราจะมาดูองค์ที่หนึ่งกันนะครับ
ค่ะ
ดูองค์ที่หนึ่งกันนะครับ หลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะครับดอนยายหอมรุ่นแรกนะครับ
อันนี้ด้านหน้านะคะเดี๋ยวไปดูด้าน
ดู
หลังนี้เป็นยันอะไรอะคะ
เป็นยันครับ แล้วก็ดูด้านข้างอันด้านข้างนี่ผมอยากจะให้เห็นหน่อยว่าเป็นเหรียญหล่อจริงๆไหม นี่อันนี้เป็นเหรียญหล่อจริงๆนะครับ
ต้องดูตรงไหนเอ่ย
มันจะเป็นตรงเนี้ยตรง ข้างเนี่ยมันจะเป็น
อ๋อค่ะ
เหรียญหล่อเลยนะครับ
ค่ะ
เหรียญหล่อ นะครับ
นี่นะคะด้านหลังนี้จะสลับยันนะคะ
ครับ เหรียญหล่อนะครับ ตรวจได้ด้วยเครื่องเซนอิเล็กตรอนนะครับ
อ๋อนี่ผ่านเครื่องเซมแล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับ องค์ที่สองนะครับ ดูด้านหน้าครับ ดูด้านข้างครับ ดูด้านหลังนะครับ
นี่นะคะองค์ที่สองนะคะ
ครับ
นี่พี่ธรรมนูญนี่อาจารย์ธรรมนูญนี่
องค์ที่สามครับ
จับต้องได้ไหมเนี่ย
จับต้องได้ครับราคาจับต้องได้นะครับ
รุ่นแรกนี่นะ
ครับรุ่นแรกครับ นะ
ใครอยากได้แคปเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับ เทพเจ้าแห่งดอนยายหอมนะครับ
เทพเจ้าแห่งดอนยายหอม เขาเรียกกันมาแบบนั้น
คงกระพันชาตรี เมตตามหานิยมนี้เรียกว่าสุดยอดนะครับ
เขาเรียกกันมาแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับเมตตามหานิยมนี้ คนในแสนก็
โอ้โห
ร่ำรวยเงินทองนะครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ
เหรียญหล่อนะครับ
ไม่ชำรุดสักเหรียญเลยนะคะแสดงว่าพี่เก็บดีมากเลย
ครับ ครับ
นี่
เหรียญหล่อนะครับเป็นเหรียญที่เรียกว่า
ใครชอบองค์ไหนแคปเลยนะคะอันนี้องค์ที่6นะคะท่านผู้ชม
ครับ องค์ที่6ครับ
มีจำนวนจำกัดนะคะท่านผู้ชมไม่ได้มีเยอะนะคะ
เหรียญหล่อนะครับ ตรวจโดยเครื่องเซมิอิเล็กตรอนได้เลยนะครับ องค์ที่
7ค่ะ
7ครับ
สวย
องค์ที่7นะฮะ ดูด้านข้างก็รู้แล้วว่าเป็นเหรียญหล่อนะครับ
องค์ที่8นะคะ
องค์ที่8นะครับ
ค่ะ
ดูด้านหน้า ดูด้านข้าง
ดูด้านหลังนะคะท่านผู้ชม
ดูด้านหลัง
คือสวยๆนะคะองค์ที่9นะคะ ใครชอบองค์ไหนแคปเลยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามีจำนวนจำกัดนะคะ
ครับ
ของดีไม่ได้มีเยอะๆนะคะ ของดีมีน้อยเป็นรุ่นแรกนี่ ยาก หายาก
หายากครับไม่มีใครมีนะครับ เป็นเหรียญหล่อรุ่นแรก
เดี๋ยวเราจะไปขึ้นจอนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปขึ้นจอ
เดี๋ยวเราจะเอามาองค์มาขึ้นจอนะครับดูออกไซด์ของท่านครับ นะฮะออกไซด์เหรียญหล่อต้องเป็นอย่างนี้นะเนี่ยออกไซด์ขึ้นเต็มไปหมดเลยฮะเนี่ยออกไซด์นะ ดูนะ ดูออกไซด์ของ เหรียญหล่อของหลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอมนะครับ เนี่ยดูฮะ
ถ้าเก่านี่คือแม้กระทั่งเหรียญหล่อก็
ดูฮะ สนิมนะครับออกไซด์นี่
ขึ้น
ทั้งแคนไซต์ทั้งไอ้สนิมมันจะผุดขึ้นมาเลยนะฮะเนี่ยดูนะ เนี่ย ดูนะ สนิมขึ้นนะดูนะ เนี่ยฮะสนิมขึ้นเต็มไปหมดเลยครับดูนะ เหรียญหล่อนะครับ เป็นพระที่คงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมนี่สุดยอดนะครับนี่ดูนะดูครับ นี่ครับนะ ดูออกไซด์ท่านนะ ดูออกไซด์ นะความสวยงดงามตระการตามากนะครับ คนเห็นแล้วก็จะเกิดความหลงไหลในความงดงามนะเป็นพระที่เก่า ออกไซด์ ขึ้นพืชเลยนะเป็นพระที่เก่าล้ำค่ามากนะครับ มีอายุ พระ นี้ก็ประมาณ ตั้งแต่24ลองคิดฮะตั้งแต่พ.ศ. 2488นะครับ อายุก็ ตก 80-90 ปีนะฮะ เป็นพระรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อเงินนะครับ ดูออกไซด์ ขึ้นเต็มไปหมดเนี้ย ฮะจึงอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูด้าน หลังกันสักหน่อยนะครับ ว่าเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนี้อันนี้หายากนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่โอ้ย ด้านหลังก็ออกไซด์ไม่ธรรมดาครับดูฮะ ดูฮะ ดูฮะ เนี่ยเต็มองค์ไปหมดนะครับออกไซด์ท่านดูนะ ออกไซด์สวยงดงาม เป็นพระที่ล้ำค่ามากนะครับ เป็นพระที่ คนเห็นแล้วจะเกิดความหลงไหลในความงามของท่านนะครับ
ค่ะ
นะสวยงดงามตะการตามากนะครับ
แล้วก็ทุกคนนะคะถ้าชอบองค์ไหนนะคะ
ครับ
ก็แคปได้เลยนะคะแล้วก็
แค ปได้เลยครับ
เบอร์ตรงนะคะของอาจารย์ธรรมนูญเนี่ยหมวยจะใส่ไว้ใต้ลิงก์ทุกคลิปเลยนะคะ
ครับ
โทรสายตรงได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะคลิปนี้ก็
คนไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนานี่หมดสิทธิ์เลยนะครับหมดสิทธิ์เอาไปครอบครองและเป็นเจ้าของพระที่แท้ๆแบบนี้ครับหายากนะครับผ่านด้วยเครื่องเซมอิเล็กตรอนด้วยครับ
ใช่ ค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
นะ สวัสดีครับ